คนเราจะสรรเสริญคนอื่นทำความดีเนี่ย ไม่ง่ายนะ ไม่รู้จะกลัวเขาดีกว่าเราหรือว่ายังไง มันก็เลยไม่ค่อยสรรเสริญคน แต่เวลาติเนี่ยโอ้โหขยันตินะไม่ต้องบอกก็ทำแต่ให้สรรเสริญโอ้สรรเสริญยากมองความดีคนมองยากยาก พระเจ้าถึงบอกว่าความดีของคนอื่นเนี่ยไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามแล้วถึงความดีคนอื่นให้บอกโดยละเอียด อย่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนกล่าวความดีของคนอื่นเนี่ยโดยพิสดารเลย เต็มที่ให้รู้เถอะว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดี นั่นคือแสดงว่าเขาเนี่ยรู้จักมองความดีของคนใช่ไหม และเมื่อถูกคนถามถึงความดีของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถบรรยายได้โดยพิสดารเลย คนนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ แต่ถ้าให้บอกความเลวคนอื่นเนี่ยคนนี้จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อน ไม่กล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียด แต่ถ้าไม่ถูกถามจะไม่พูด เห็นไหม เรื่องความไม่ดีของคนอื่นแล้วไม่พูดเฉยๆ